สวัสดีครับ วิถีไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆนะครับ มื้อนี้นะฮะได้เฮ็ดคลิปนะครับ เพาะเห็ดฟางนะครับ หลังจากที่ได้เฮ็ดโรงเรือนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนในการหมักกากมันนะครับ ส่วนผสมนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ สำหรับกากมัน 1 ตันนะครับ น้ำ 150 ลิตรนะครับ น้ำ 150 ลิตร กากน้ำตาลแท้นะครับ กากน้ำตาลแท้ 3 กิโลนะครับ อยู่นี่ 6 กิโลก็ใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ ปุ๋ยสูตร 15 นะครับ ปุ๋ยสูตร 15 1 กิโลนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรีย 1 กิโลนะครับ มี EM นะครับ EM ใส่ครึ่งลิตรนะครับ ขวดนี้ลิตรหนึ่งนะครับ ปูนขาว ปูนขาว 1 กิโลนะครับ ลำละเอียดนะครับ เราจะเททุกอย่างนะครับ ผสมกัน ทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ แล้วก็จะเอามาหมักใส่กากมันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากเททุกอย่างร่วมกันแล้วนะครับ ก็ใช้ไม้คนนะครับ เราก็จะได้น้ำหมักนะครับ ลักษณะสีแบบนี้นะครับผม ทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ 1 คืน เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็จะเอามาหมักใส่กับกากมันนะครับ ครับ กากมันนะครับ 1,000 กิโลนะครับ 1,000 กิโล พร้อมนะครับ เอามาไกลๆ เอามาไกลๆโรงเรือนนะครับ เพื่อที่เราจะบ่ได้ขนไกลนะครับ เราก็จะเทน้ำหมักที่เราหมักไว้ 1 คืนนะครับ เทไปนำ เทไปให้ทั่วนะครับ กับกากมันที่เราเตรียมไว้นะครับ เทไปให้เปียกเลยนะครับ พอหมักแล้วนะครับ ก็จะทิ้งไว้อีก 5 มื้อนะครับ ทิ้งไว้อีก 5 วันนะครับ จึงจะขนเข้าโรงเรือน ที่จะนำไปเพาะเห็ดต่อไปนะครับ หลังจากหมักกากมันไว้แล้วนะครับ 4 มื้อผ่านนะครับ มื้ออื่นนะครับ จะต้องเอาขึ้นโรงเรือนนะครับ วันที่ 5 อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็คือเฟืองนะครับ หรือฟางนะครับ ฟางนะครับ ผมก็ใช้วิธีเอาน้ำมาหดไว้นะครับ หดไว้เพื่อให้เฟืองมีความชื้นนะครับ เพื่อให้เฟืองมีความชื้น เพื่อที่จะเอาปูในแต่ละชั้นนะครับ เพื่อที่เอามันมาวาง ได้เวลาเอาเฟืองนะครับ ขึ้นชั้น มันหมักได้ที่นะครับ พร้อมเอาขึ้นนะครับ นี่คือเชื้อเห็ดนะครับ เราจะต้องเอามายีก่อนที่จะเอาไปโรยบนกากมันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ยีนะครับ โดยใส่เหล็กย่างนะครับ ยีง่าย ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้องหมักเข้าไปนำเห็ดฟางนะฮะ เชื้อเห็ดฟางก็คือ แป้งข้าวเหนียวนะครับ เห็ดฟางก้อนหนึ่งใส่แป้งข้าวเหนียว 1 ขีดนะครับ พอผสมแล้วหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะ ก็สิได้ละเอียดจั่งซี้นะครับ เชื้อเห็ดฟางแล้วนะครับ แล้วก็ผสมแป้งข้าวเหนียวแล้วนะครับ ข้อดีของแป้งข้าวเหนียวนะครับ ก็จะช่วยเฮ็ดให้การยีเชื้อเห็ดของเรานะครับ ละเอียดมากขึ้นนะครับ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจะใส่นะครับ ก็คือขี้งัวนะครับ ขี้งัว ขี้วัวหนึ่งกระสอบนะครับ ก็สิผสมกันลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เชื้อเห็ด ต่อขี้วัวหนึ่งกระสอบ ผมจะเทรวมจั่งซี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปโรยให้ทั่วกากมันที่เราได้เตรียมไว้นะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนของการเอาเชื้อเห็ดมาลงนะครับ พร้อมกับรดน้ำเรียบร้อยนะครับ เราก็จะปิดผ้าใบนะครับ ให้มิดชิดสักหน่อยนะครับ ปิดผ้าใบให้มิดชิดสักหน่อยนะครับ 5 มื้อนะครับ 5 มื้อ เราค่อยจะมาทำการตัดใยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อนะครับว่าใยสิเดินดีบ่อีก 5 มื้อนะครับ